แฟนๆแห่เม้นเนท My Mate Nate ตามง้อแฟนสาวเอวาถึงกลางทะเลสำหรับคู่ของทายาทหมื่นล้านอย่างเอวาปวรวรรณกับแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์เนท My Mate Nate เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าทั้งคู่นั้น รักแล้วก็ใส่ใจดูแลกันมาเป็นอย่างดี ที่สำคัญแทบจะไม่เคยทะเลาะกันเลย มีแต่จะส่งเสริมกันและกัน ด้วยเหตุนี้เองทำให้แฟนคลับติดตามคู่นี้เยอะมาก แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่นะคะ เพราะว่าเนทได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่ตามไปง้อเอวาถึงกลางทะเล โดยเนทลงแคปชั่นว่า เมื่อน้องงอนขอแกล้งหน่อยครับ ตอนแรกแฟนๆ ก็แอบหวั่นใจว่าคู่นี้จะส่อแววรักร้าวหรือเปล่า แต่ดูจากการง้อแล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ เนทคือได้โอกาสแกล้งเอวาใหญ่เลย ทั้งแหย่หูแหย่จมูก อยากให้เอวาหัวเราะออกมา แฟนๆ คอมเมนต์กันรัวๆเลยว่า พี่เนทง้อน่ารัก น่ารักมากๆ น่ารักสุดๆ จะคอย support พวกพี่ตลอดไปนะงับ งอนงี้บ่อยๆนะคะพี่เอวา น่ารัก เอวาน่ารักมากๆเลย ไม่รู้ว่าเอวางอนอะไรเนทนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆคือน่ารักมากๆ ขอให้ง้อสำเร็จนะคะ